ซีรีส์ games cities TV เรื่องกระสือล้างแค้น EP ที่ 4
เฮ้ยเช้าแล้วเหรอเนี่ย เมื่อคืนก็ฝันแปลกๆแต่ทำไมรู้สึกเจ็บๆที่คอ เมื่อคืนฉันเป็นอะไร ไม่สนใจดีกว่า รีบไปอาบน้ำดีกว่า เดี๋ยวลงไปล้างหน้าที่ห้องน้ำด้านล่างดีกว่า เอ๊ะทำไมมันมีรอยเลือดเปื้อนอยู่ที่ปากฉันล่ะแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ชักจะสงสัยแล้วแฮะ แล้วเมื่อคืนมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเดี๋ยวเปิดดูในกล้องวงจรปิดดีกว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับฉัน ไหนเดี๋ยวเปิดกล้องวงจรปิดดูซิว่าเมื่อคืนฉันเป็นอะไรเห็นมีรอยเลือดเปื้อนอยู่ที่ปากฉัน นี่ฉันเป็นกระสือเหรอ ไม่ ฉันไม่อยากเป็นกระสือ แล้วทำไมฉันต้องมาเป็นกระสือด้วย ฉันไม่อยากเป็นกระสือเลย ฉันไม่ชอบ การเป็นกระสือมันทรมาน ฉันบังคับตัวเองไม่ได้ พอค่ำทีไร มันจะถอดหัวทุกที ฉันรู้แล้วว่าทำไมฉันเป็นกระสือ เพราะน้ำขวดแก้วนั้นแน่ๆเลย มันต้องมีน้ำลายของกระสือ น้ำที่ฉันกินน่ะ ฉันจะไม่บอกใครเด็ดขาดว่าฉันเป็นกระสือ
คุณแม่คะทำไมป่านนี้แล้วพี่อันนากับพี่พีไม่ออกจากห้องอีกล่ะคะ
แม่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันลูกพวงแก้ว งั้นเราลองไปดูกันดีกว่าไหมลูก
โอเคค่ะคุณแม่
แม่ว่ามันก็แปลกๆเหมือนกันนะ เพราะปกติทั้งสองคนไม่เคยตื่นสายขนาดนี้เลย เอาเป็นว่าเราไปดูในห้องกันดีกว่า
ใช่ค่ะ ปกติพี่พิมพ์กับพี่อันนาไม่เคยตื่นสายเลยนะคะ หนูว่าวันนี้มันก็ต้องแปลกๆเหมือนกันแหละ เอาเป็นว่าเราเข้าไปดูในห้องให้รู้กันเลยดีกว่าไหมคะคุณแม่
โอเคโอเค พวงแก้ว งั้นเรารีบไปดูกันดีกว่า แม่รู้สึกไม่ดียังไงก็ไม่รู้ฮะ ไปกันเถอะ เอ๊ะ พวงแก้ว ได้ยินเหมือนแม่ไหมลูก
ได้ยินค่ะ เสียงกรี๊ด
เสียงอันนาหรือเปล่าลูก รีบไปดูกันเถอะ
อ้าวคุณแม่มีอะไรเหรอคะ เห็นเข้าห้องหนู
อันนา เมื่อกี้ลูกได้กรีดหรือเปล่า
ใช่ค่ะพี่อนนา เมื่อกี้เสียงดังมาก
เปล่าหนูไม่ได้กรี๊ดค่ะ
ถ้าหนูอันนาไม่ได้กรีดก็แปลว่าต้องเป็นพริมแล้วล่ะลูก พวงแก้ว ไปดูห้องพิมพ์กัน เผื่อพิมพ์จะเป็นอะไรไป
โอเคค่ะคุณแม่
อันนา แม่ขอโทษนะที่รบกวน ไปพวงแก้วเรารีบไปดูกันดีกว่าก่อนที่พริมจะเป็นอะไรไป ไม่นะนี่เป็นกระสือเหรอ ไม่ ฉันไม่อยากเป็นกระสือ กระสือมันน่าเกลียดน่ากลัวน่าขยะแขยง ถ้าทุกคนรู้ว่าฉันเป็นกระสือ ทุกคนต้องเกลียดฉันแน่เลย พิมพ์ลูก เอ๊ะ นั่นแม่เหรอ ฉันจะบอกเรื่องนี้กับแม่ไม่ได้ เข้ามาเลยค่ะ พิมพ์เป็นอะไรหรือเปล่าลูก เมื่อกี้แม่ได้ยินเสียงกรี๊ดดังลั่นเลย อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกค่ะคุณแม่ เมื่อกี้พิมพ์แค่เห็นตุ๊กแกค่ะ พิมพ์ก็เลยกรี๊ด ตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วค่ะ
แน่ใจเหรอจ๊ะพี่พิมพ์ แต่กรี๊ดดังมากเลยนะคะ
ก็ใช่นะสิ เมื่อกี้ตุ๊กแกตัวใหญ่มากพี่ก็เลยกรี๊ด
แต่ว่ามันไม่ใช่ตุ๊กแกหรอก
ก็ฉันบอกว่าตุ๊กแกไง ออกจากห้องฉันได้แล้ว เอาล่ะใจเย็นๆใจเย็นๆ มาพวงแก้ว รีบออกจากห้องดีกว่า ให้พี่เขาพักเถอะ
คุณแม่ พวงแก้วว่าพี่พิมพ์ทำตัวแปลกๆนะคะ
อย่าไปยุ่งกับเขาเลยพวงแก้ว เขาอาจจะไม่สบายก็ได้ ไปไปเดี๋ยวแม่ทำกับข้าวให้กิน อย่าสนใจเลย เขาแค่อาจจะอยากพักก็ได้
มานั่งใต้ถุนแบบนี้บรรยากาศก็ดีเหมือนกัน แต่นี่ก็ใกล้จะเที่ยงคืนอีกแล้ว ถึงเวลาแล้วสินะ ที่ฉันจะถอดหัวออกไปหากิน ฉันก็ไม่อยากจะถอดสักเท่าไหร่หรอกนะ แย่แล้ว ฉันรู้สึกปวดปวดที่คอมาอีกแล้ว หรือว่าฉันจะถอดหัวอีกแล้ว ไม่นะ หัวจะหลุดแล้ว ไม่นะ ไม่นะ